สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มาฟังปู่ตานะครับ บอกบักเสี่ยเอกกับนางกองกอยไปนำกันนะครับ มื้อนี้ครับผมสิเด็ดส่ำใด มาฟังกันจากทางช่องนะครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน ที่ประวัติคลิปนะครับ ไปฟังกันครับ
ไหนก็ว่ามา อันนี้เอฟซีร่วมบุญมากับอีนางกองกอยว่ะ เออ เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อะไรอีก
อันนี้เพิ่นหายแล้วเพิ่นเลยเอา
เอา อันนี้ เออ แก้ว่าซั่น สัญญากับอีพ่อ เออ เรียบร้อยแล้วพ่อ ดีขึ้นแล้วว่าซั่น เออ ก็เลยนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างบุญนะลูกเนาะ นะ ให้ช่วงให้เช่าให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ของเพิ่นหาย ของเพิ่นหายแล้วมัน
หลายอย่าง
มันคือหาจ้ะปู่
อันนี้ของหาย
จ้ะ
คือว่าไปนำหา
แจ้งความแล้วจ้ะปู่
แจ้งความจับบ่ทันได้
จ้ะ
ถามว่ามันสิได้บ่ พอสิจับคนได้บ่ ก็ได้ซั่นตั๊ว เขาไปจับคนคักๆ เนาะ จับคนผิดมารับผิดชอบความชั่วของตัวเอง
จ้ะ
คนไหนทำไม่ดีก็ได้แก่ตัวเอง หาอีพ่อนั่นล่ะ ไปคลี่คลายคดีว่าฉันว่า ว่าจังซั่นเนาะ หาอีพ่อล่ะนำซอยว่าซั่น
จ้ะ
ของหายไม่ได้คืนเขาเอาไปแล้วนะลูกเนาะ แต่ถามว่าจะจับได้ไหม ได้ บาปกรรมมีจริงนะลูกนะ บาปกรรมมีจริงนะลูกเด้อ
จ้ะ
แล้วก็ได้รับกรรมรับโทษที่ตัวเองก่อตั้งขึ้นมานะ บ่เป็นหยัง ทำใจดีๆ ไว้ ทุกขลาภ เดี๋ยวก็มีโชคมีลาภ เออ ในเมื่อเฮาเสียไปแล้วเสียไปแล้ว คือว่าฟาดเคราะห์แล้วลูกเด้อ เคราะห์ใหญ่ด้วย ไม่ใช่เคราะห์เล็กนะ
จ้ะ
เคราะห์ถึงชีวิตนะ
จ้ะ
คนคนนี้ฟาดเคราะห์แล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ถือว่าไทยกรรมไทยเวร เออ เอา ในเมื่อฟาดเคราะห์ไปนะ พ่อก็สิให้รางวัลปลอบใจ
จ้ะ
ได้รางวัลปลอบใจว่าซั่น พอค่าเครื่องบินมื้ออื่นแม่ รางวัลปลอบใจมื้ออื่นจั่งเอาแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ได้อยู่ดอก ทำใจดีๆ ไว้
จ้ะ
เสียแล้วเสียไป หาใหม่ดีกว่า ไม่เป็นไร อ่ะ คือได้บ่
มีของเสี่ยเอกร่วมบุญนำปู่จ้ะปู่
ของบักเสี่ยเอกว่ะ
จ้ะ
ของบักเสี่ยเอก เออ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ได้ไปถอดได้เว้ย นะ
ครับปู่
เออ เสียงขี้ลือแล้วจะไปหาถอดแหวน คือปวดขี้น้ำใดก็บ่ต้องถอด ใช่ไหมคะ มันถือเป็นหยัง ผู้ใดถือว่ารักเขา
จ้ะ
เออ ถามว่าบักเสี่ยเอกมันถึงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน คือบ่มีว่าบักเสีย
อืม
เฮ็ดจังไรบ่ได้ซื้อแล้วได้พอว่า สิบ่ได้คืนเขา สิบ่ได้ขายให้ผู้อื่นคือว่าซั่น บักเสียเอกซื้อบ่ทันถืกเด้อ
ครับ
ให้ไปหยิบเอาโตใหม่ซะเด้อ
อืม ครับ
บ่ได้หรือไอ้โตเจ้าของมั่นใจ
อืม ครับผม
บ่ทันแม่นไหม
ครับ
ไปหยิบจับเอาตัวใหม่
ตัวใดอะปู่
ไปเอาโตเครื่องบินนั่นแหม
อืม ครับปู่
โตเครื่องบิน หมายเลขอยู่หน้ารถเจ้าของขี่มานั่นน่ะ
ครับ แล้ว
จ้าปู่
ขี่คันใดก็ออกคันนั้น
จ้าปู่
หมาเอกขี่รถ เขาว่าไปทางเปิดให้ เขาแบบเปลี่ยนชื่อให้เนาะ เลขรถออกว่ามันธรรมดาเด้
อืม ครับ
คันเลขรถคันใดออกเขาว่าหมาขี่รถ ทางเปิดบ่ยิ้ม
ครับ
คันอยากรถยิ้มออก หมาขี่รถ เป็นหยังคือว่าหมาบ่ถือจักบาทเนาะ
แม่น
มาทางเปิดจังค่ะ งวดนี้จังบักเสียเอกเป็นหมาอยู่แล้ว
อืม ครับปู่
เออ หันว่าอยากเป็นหมากะจัด เนาะ แค่นั้นแหละ
ครับ
จบข่าว เหลือของผู้ใดวะ
เอฟซีแตงโม
ของอีนางแตงโมลูกโตเบอร์เรอ เขียนแต่มื้อเช้านี่บูดเมื่อละพอว่าฉันได้คือบูดเมื่อ มันจะถือได้ไปอุ่นกินแรงอยู่ว่าค่ะ เขียนได้คือได้เขียน เอฟซีแต่มื้อเช้านี่ว่าท่านไหนพอรับ เอาวางไว้แห้งอย่างมันบูดว่าค่ะ มันบ่บูดดอก พระเบิ่งดู เออ หามีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ หาเงินไหลนองหาทองไหลมาทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคน เป็นหยังจะถือถูกทุกคน มันถือออกตัวไหนเว้าดีๆ หรือพอ
เขายิ้มกับ
เอฟซีร่วมถวาย
เออ ยิ้ม ยิ้ม
ครับผม
เออ ยิ้มให้มันบอกว่าที่ 16 แล้วเด้อ
ครับ วันที่ 16
เอฟซีร่วมบุญนะอีพ่อนะ ถ้าอ่อนอีพ่อหลายว่าถ้ามาคือคิวถ้าแปดหาว่าค่ะ มื้ออื่นเอาไปถ้าเป็นงานยิ้มว่าค่ะ
ครับ
ถามอีพ่อให้แล้วเด้อว่าค่ะ มื้ออื่นเอาก่อน 2 โมงแม่นบ่
ครับ
เขาเอิ้น 2 ทุ่ม
2 ทุ่มปู่
มันไม่ 2 โมงเช้า
อันนี้
ฮะ
เอาก่อนก็ได้จ้ะ
เอาก่อนมีวะ
จ้า เอาก่อนแล้วก็
เอาก่อนได้จะข่าวเนาะ
จ้า
เออ เขาถามว่าน้ำดื่มหลายนี่
ครับ
ว่าพ่อได้ไปขึ้นไปห้องเลยว่าค่ะ
ครับ
เอาก่อนเวลาจ้ะเนาะ
จ้าปู่
เอาก่อนเวลา 20 เนาะ
จ้า
ครับผม
โอ้ ก่อนเวลา 20 กับ 19 อันนี้ ก่อนเวลา 20 แม่ว่า
โอ้ ก่อนเวลา 20 19 ติปู่
เออ ก่อนเวลา 20 กับ 19 นั่น เข้าใจ
ครับ
โอเค
โอเคจ้ะปู่
โอเค ไปก่อน
โอเคครับปู่
เข้าใจเนาะ
ครับ
ไม่ยังอีกว่ะ
ไปค่ะ
นั่น
มะพร้าว
พิจารณาทองก่อน โอ้ยพี่แดงนี่มองกินน้ำบักพร้าวอีกแล้ว มาคือเบาแต่ว่าเป็นบักพร้าวเน่า เน่าเขาว่าเป็นหนึ่งนี่ว่า ว่าอีกแล้วอีนั่งกองกอง ถือบักพร้าวเน่าว่าเป็นหนึ่ง บักพร้าวเก้าหน่วยเนาะ เน่าหน่วยหนึ่ง
เน่าสอง
เน่าเป็นหนึ่ง เพราะว่าเป็นศูนย์ ศูนย์กับโม่หัว อันนี้เน่ากับนอหนูแต่ละอือ มาขัดมากแม่ มาเถียงพอเถอะ
หนูเสลย
เน่าเป็นศูนย์ว่าซั่น ชวนกับหม้อหัวฉันตัวมันจังเป็นศูนย์อันนี้เน่าเขาว่าเป็นเน่า น่ะเห็นไหม
หกปู
บ่เห็นคือเบาๆว่ามันเน่า บักพร้าวเก้าหน่วย
ครับ
บาดได้แท้ ก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ปู
ว่าจังไหนอีก
ปูโทรหาแม่สมพรหน่อยที
บ่โทรหรอกมึงยังว่าถึงเวลานัดหมาย
ต้องมื้ออื่น
ก็ยังว่าวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่ว่าไง
ครับผม
เออพูดไม่เข้าใจเลย มันคักมากเลยเนาะ อีนั่งสมพรกับพ่อว่าแพ้แว่รู้หางละตาตีตาร่านอยู่ห่าง
ครับ
มันหมกมุ่นอีหยังกระดอกกระเดีย
ก็สายปูนั่นแหล้ว
บ่แมนบ่แมน เว้าอยู่เมิดมึงเมิดเล่นอยู่ห่างละ น้ำได้เมิดแล้ว สิได้เอาหยอดน้ำข้าวต้มอยู่จักหน่อย เป็นจังไดหมูถวายว่าท่านแล้วอยู่มึง เดี๋ยวมืออื่นเจอกันที่นั่งของพ่อ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกับพ่อเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้ละ อย่าเว้าไปร้ายเว้าไปร้ายมันได้ภายงาน คันว่าถือเลขท้าย
ม่วน
ก็เอาทั้งหน้าถามตัวก็ได้เด้อ
โอ้
เขาว่ามีเกตเด้อ ข้างหน้ามีเกต
ข้างหน้ามีเจ็ดติปู
ข้างหน้ามีเกต เลขท้ายสามตัว เลขหน้าสามตัว เอาเลขหน้าก่อนนะ เลขหน้าสามตัวเลขที่ออก เกตยืนเมืองเกิ้ง เรื่องข้างหน้าเนาะ เอาเท่านี้แหละพ่อหอมปากหอม
ครับผม โอ้ยกำลังม่วน
เออ อย่างว่าอยากเว้า เราเอามันจังมวน
ครับผม
บ่อยากเว้าหวนหวน สมควรแล้วที่ดวนรัก
แม่ครู่อายบ่ที่ปู
เอ้ยมีน้อง มาม่วนไปหน้าแค่น้ำสีร่มเนาะ
ครับ
ครับผม
ม่วนอีหลีเด้อ
บ่ต้องลงนะปู่
ว่าเท่าไหร่ก็ยังม่วนไปหน้า คนอีหยังมารำม่วนกะดอกกะเดียวว่ามันได้ที่แล้วดีกว่า เอ้ย เขียดกะแคบ
ทอดกรอบบ่ปู่
กรอบกะกรอบ เข้มกะเข้ม ได้โบกนึกนำความโอ้แคบแล้วยืมรัก
ครับ
แต่ว่าเสียที่แล้วหมดแล้วนำได้อยู่ไทย
โดดยิ้มไปกินไม่เอาล่ะ
ตัวไทยใครบอกว่ามีไผเขิน ว่ามีไผเขิน อ่อมเขียดไก่นา อ่อมเขียดขาค้าง แค่รู้ละ
ครับ
เออ เมา ตาร้าย
หลายตัวปู่
ว่ามันก็หลายตัว ฉันว่ามันตาร้าย เอาเท่านี้ล่ะ
จ้า
ปู่
จะไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์ก่อนนะ
ครับ
คือไปเต้นอยู่ใต้ฮ่มม่วงน่ะ
จ้า
เนาะ
ครับ
ครับผม
หามือโชคมือลาภมือโชคมือหมานแล้วลูกเด้อ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ ครับ นี่ก็เป็นเลขรถที่ขี่มามื้อนี้นะครับเนาะ เลขรถคันเก่านะครับเนาะ 2259 เด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ขี่มานะครับเนาะ ที่หอปู่นะครับเนาะ ครับ ปู่บอกไปจัดด่วนพี่น้อง FC ครับผมเนาะ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ